ครับเชิญท่านอิทธิพล ชลธราศิริครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมอิทธิพล ชลธราศิริ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดขอนแก่นเขต2พรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมมีเรื่องหารือท่านประธานที่มีผลกระทบอย่างมากต่อพี่น้องประชาชนครับก็คือปัญหารถบรรทุกดินวิ่งผ่านชุมชนครับในเขตตำบลแดงใหญ่ตำบลสาวถีตำบลบ้านค้อตำบลสำราญตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับชาวบ้านร้องเรียนกับหน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานครับแต่ก็ได้รับการเพิกเฉยจนมีข้อสังเกตว่ามีผล ประโยชน์อะไรบางตาหรือไม่ครับเสียงความอัดอั้นรำคาญใจจากปัญหารถบรรทุกขนดินวิ่งผ่านหน้าบ้านผ่านชุมชน ตลอดทั้งวันครับทั้งรถพ่วงรถบรรทุก10ล้อรถบรรทุก6ล้อที่ต่างทำการขนดินจากพื้นที่ผ่านเขตชุมชนและเส้นทางสาธารณะ วันละหลายร้อยเที่ยวครับจนทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากโดยที่ผ่านมาครับได้มีการส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังและชัดเจนครับจนต้องทนอยู่กับฝุ่นที่ตลบอบอวนจากรถบรรทุกที่วิ่งผ่านตลอดทั้งวันเศษดินที่ตกลงสู่ทางสาธารณะและบรรทุกเกินกระบะและไม่มี การคุมผ้าใบครับอีกทั้งยังทำให้ถนนพังเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนรวมทั้งยังขับเร็วผ่านในเขตชุมชนเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนอย่างมากครับซึ่งเรื่องนี้ทราบว่าแต่ละเทศบาลแต่ละตำบลก็ติดป้ายประกาศป้องกันมาตรการต่างๆตามทางเข้าออกของหมู่บ้านในฐานะที่เป็นหน่วยงานออกใบอนุญาตขุดดินครับแต่ปัญหาก็ยังเกิดขึ้นอยู่ซ้ำๆครับแถมยัง ไม่ได้รับการแก้ไขครับไม่มีการคลี่คลายครับแม้ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดขอนแก่นเองครับก็รับทราบถึงปัญหาและก็ข้อร้องเรียนพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหารถบรรทุกดินในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วครับ แต่ปัญหาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขที่ชัดเจนครับจึงเรียนผ่านท่านประธานครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น สำนักงานขนส่งครับแขวงทางหลวงแขวงทางหลวงชนบทตำรวจทางหลวงตำรวจในพื้นที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นครับเร่งดำเนินการตรวจสอบอย่างจริงจังและชัดเจนเพื่อให้ปัญหาของพี่น้องประชาชนได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนด้วยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ